ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับผม แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Core Keeper กันอีกเช่นเคยนะครับ อุ้ยเมื่อกี้มีสะดุดนิดนึง <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาทำอาหารกันนะครับผม คือเกมนี้นะครับ อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะ buff ความอิ่ม หรือว่า buff เลือด buff พลังโจมตี buff พลังป้องกันนะครับ หรือ buff การโจมตีแบบว่าระยะไกลระยะใกล้เนี่ยคือสำคัญหมดเลยนะครับ อยู่กับการกินอาหารเท่านั้นเลยนะครับทุกคน ทีนี้การกินอาหารเนี่ยสำคัญมากเลยใช่ปะเราก็ต้องทำอาหารให้เป็นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็ต้องสร้างเจ้าโต๊ะนี้มาก่อนนะครับ นั่นก็คือโต๊ะคราฟไม้อย่างนี้นี่เองนะครับ พอคราฟมาแล้วเนี่ย เราก็เข้ามาที่เมนูประดิษฐ์นะครับ แล้วก็ไปที่หม้อปรุงอาหารได้เลยนะ จะใช้แท่งทองแดงกับไม้นะครับ ในการทำนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะได้แบบนี้มานะครับ เป็นหม้ออย่างนี้นะ พอเรากดเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น2ช่องผสมกันแล้วจะได้อาหารเข้ามานะครับ ก็คือ2ช่องนี้เราต้องใส่อาหารนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ทีนี้พอมือใหม่เนี่ย คนใหม่ๆที่เขาเพิ่งมาเล่นเนี่ย ก็คือจะได้เห็ดเนี่ยเยอะมากใช่ไหมให้เราทำการนะครับ กดชิปแล้วคลิกขวานะครับ มันจะเป็นการแบ่งนะครับ มาวางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอามาอย่างนี้เลยทุกคน ชึบเอามาใส่นะครับ นี่เอามาใส่อย่างนี้ เห็ดเนี่ยมีสรรพคุณตรงที่บวกอาหาร9บวกพลังชีวิตใช่ไหมมันบวกแค่นี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปปรุงเนี่ย เรามาดูกันนะ นี่เลยบวกอาหาร 23 นะครับ แล้วก็บวกพลังชีวิตอีก 4.2 นะครับ คือเป็นอะไรที่เยอะคูณ 2 เข้าไปนะครับ ตอนที่เรามาทำอาหารแล้วนะ แต่ว่ามันจะมีลึกไปมากกว่านี้อีกนะครับ สมมุติว่า เฮ้ย เราไม่ได้แค่เห็ดละ เราได้อย่างอื่นด้วยนะครับ เช่น นี่เลย เช่น heart berry นะครับ หรือเจ้าแครอทของเรานะครับ หรือจะเป็นทิวลิปส่องสว่างอาหารต่างๆนะครับ ของพวกนี้นะครับ เราสามารถมาทำอาหารได้หมดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเอาพริกไทยระเบิดนะครับ ลองมาใส่ดูนะ นี่ลองมาใส่ดูเลยนะ คือถ้าเกิดกินพริกไทยระเบิดธรรมดาเนี่ย คือจะบวกอาหาร 6 แต่ว่าจะเสียพลังชีวิต 11 เลยนะครับ เราต้องเอาไปปรุงก่อนเท่านั้นนะครับ ถึงจะดีที่สุดนะ นี่แล้วก็มาปรุงเลย ปรุงกับเห็ด เป็นไง โคตร adapt เลย ผสมกันได้นะทุกคน คืออาหารในเกมนี้ผสมกันได้ทุกอย่างนะครับ เราจะเอาข้อดีของแต่ละอย่างเนี่ยมาผสมกัน แล้วก็จะได้อาหารตามที่เราต้องการได้เลยนะ เนี่ยเหมือนอันเนี้ย พอบวกกันแล้วได้อาหาร 25 เพิ่มความเร็วอีก 21% นาน 1 นาทีนะครับ บวกพลังชีวิตอีก 4.2 เป็นไง เฮ้ยมันโคตรดีเลยนะทุกคนเนี่ย มันคือแบบว่าถ้าเกิดกินอันนี้ใช่ไหม มันจะวิ่งเร็วมากเลย เนี่ยวิ่งเร็วสุดๆเลย <laughs> มันเพิ่ม speed นะครับ เพิ่ม speed เป็นไง นี่คือข้อดีของการทำอาหารนะครับ คือแล้วมันก็มีหลายอย่างมากเลยนะทุกคน เช่น มีหนอนแมลงอย่างนี้เนี่ยนะ หนอนแมลงนี่เอาไว้ทำสเต็กอย่างนี้ได้นะครับ ทีนี้เวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะไปอยู่ในนี้นะครับ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเอาออกกัน ชึบ โอเค มันจะไปอยู่ใน สูตรอาหารตรงนี้นะครับ เวลาที่เราทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราแบบเฮ้ย อันนี้คือมันดีมากเลยแต่เราลืมใช่ไหมเราก็มาดูที่สูตรอาหารได้นะครับ เอาเมาส์ไปชี้นะครับ แล้วมันจะขึ้นเลยนะครับ ว่าอันนี้มันต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนั่นเองนะครับ เป็นไงโคตรสะดวกสบายแล้วอาหารมีเยอะมากทุกคนดูดิ นี่ยังผมยังทำไม่หมดอ่ะเนี่ย มันยังมีแบบสิ่งที่แบบว่าหลงเหลือที่ผมยังไม่ได้ทำอีกเยอะเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังไล่ทำอยู่นะมันเยอะมากจริงๆ มีซูชิด้วยเห็นไหม นี่ต้องใช้ปูยมณีนะ ส่วนการตกปลาหรืออะไรเนี่ย อันนี้ผมทำคลิปไปแล้วนะครับ ทุกคนไปดูได้นะ เนี่ย พวกเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเราได้เมล็ดมาใช่ปะเราก็เอามาปลูกนะครับ แบบนี้ นี่เอามาปลูกแบบนี้นะ ใครได้เมล็ดเนี่ย อย่าเอาไปทิ้งนะครับ ห้ามเอาไปทิ้งเด็ดขาดเลยนะ ให้เอามาปลูกนะครับ จะได้ผลผลิตที่ดีมากเลยนะทุกคน คือเราจะมีผักมีพืชกินแบบไม่มีรู้จบเลยนะครับ อันนี้โคตรดี เนี่ยดูผักผมดิ เต็มแปลงเลย <laughs> โคตรสุด ทีนี้ การที่เราจะทำอาหารได้ดีและมีประสิทธิภาพเนี่ย เราก็ต้องอยู่กับงานที่เราต้องทำด้วยนะครับ แบบว่าสมมติว่าเราจะไปขุดเหมืองใช่ไหม เราก็ต้องหาอุปกรณ์เกี่ยวกับอาหารที่แบบขุดอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นอันนี้นะครับ ใช้ปลากับใช้ปูใช่ไหม มันจะเพิ่ม damage การขุดเห็นไหมบวก8นาน5นาทีด้วยนะ ก็คือเราเนี่ยจะขุดได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนเวลาเราตีบอสอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปหาแบบว่าพวกบวก critical damage หรือจะหาพวก damage ที่ได้รับจากบอสลดลงอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีหมดเลยนะครับทุกคน คืออันเนี้ยผมอยากให้ทุกคนเตรียมตัวก่อนไปสู้บอส หรือว่าจะไป ขุดเหมืองอะไรพวกเนี้ย หรือแบบว่าเดินทางไกลๆอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเดินทางไกลผมก็แนะนำอันนี้นะ และพริกไทยเฉยแฉะ อันเนี้ยคือแบบว่าแนะนำเลยสำหรับคนที่เดินไกลๆนะ เพราะว่ามันจะวิ่งเร็วมากเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนยังไม่มีไอ้นี่เนาะ ยังไม่มีรถไฟนะครับ เนี่ยผมแนะนำจริงๆว่าให้ทำแรปพริกไทยเฉยแฉะนะ คือมันวิ่งเร็วมากเลยทุกคน สุดยอดไปเลย แล้ววัตถุดิบต่างๆนะครับ ในการที่เราจะทำเนี่ยก็คือว่ามันก็มีแบบว่าวัตถุดิบพวกนี้นะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย ก็คือไม่ได้หาจากไหนเลยทุกคน หาจากในแมปแผนที่ทั้งนั้นเลยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ขยันสำรวจนะครับ ยังไงก็ได้ของพวกนี้มาอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมรู้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะ ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ขอให้สนุกกับเกมนะพ่อครัวทั้งหลาย ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ